วันนี้นะคะมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็สูตรเคล็ดลับนะคะ เวลาเราเลือก verb นะคะ verb หมายถึงคำกริยานะคะ ให้เข้ากันกับประธานนั่นเอง จะมีสูตรท่องจากคุณครูดิวนะคะ ติดตามครูดิวได้ทุกช่องทางนะคะ ในเพจของคุณครูดิวแล้วก็ในช่องทาง TikTok หลายๆช่องทางนะคะอ้าวเรามาจำสูตรนะคะ หลักการเลือก verb ที่เข้ากันกับประธานนั่นเอง ท่องแบบนี้ค่ะ ประธานไม่เติม s อ่ะ verb เติม s ประธานเติม s อ่ะ verb ไม่เติม s ประธานไม่เติม s อ่ะ verb เติม s ประธานเติม s อ่ะ verb ไม่เติม s นะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ My friend goes to school at seven in the morning. My friend ก็คือเป็นประธาน ประธานที่ไม่เติม s นะคะ My friend หนึ่งคน บวก verb เติม s goes G O E S goes to school at seven in the morning นะคะ อันนี้ถ้ามีช้อยให้เลือกว่า goes และหรือ go เฉยๆ G O เราต้องเลือก my friend goes เติม s G O E S go to school at seven in the morning นะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังท่องสูตรของครูดิวให้ได้ ประธานไม่เติม s อ่ะ verb เติม s ประธานเติม s อ่ะ verb ไม่เติม s ข้อนี้ก็คือ my friend ไม่เติม s ต้องตามด้วย verb เติม s goes to school at seven in the morning นะคะ